สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 5 นาทีมีคำตอบนะคะ วันนี้เรามาในคำถามที่ว่า อะไรคือความสุขที่แท้จริงของคริสเตียน เริ่มแรกความสุขอย่างยิ่ง เป็นคำประกาศอวยพรความสุข 8 ประการ โดยพระเยซูที่ทรงเริ่มต้นเทศนาบนภูเขา มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 3 ถึง 12 บุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณ ผู้นั้นเป็นสุข เพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา บุคคลผู้ใดโศกเศร้า ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าจะได้รับการทรงปลอบประโลม บุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยน ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก บุคคลผู้ใดหิวกระหาย ความชอบธรรม ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่มบริบูรณ์ บุคคลผู้ใดมีใจกรุณา ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าเขาจะได้รับพระกรุณาตอบ บุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า บุคคลผู้ใดสร้างสันติ ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตร บุคคลผู้ใดต้องถูกข่มเหง เพราะเหตุความชอบธรรม ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา เมื่อเขาจะติเตียนข่มเหง และนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายเป็นความเท็จเพราะเรา ท่านก็เป็นสุข จงชื่นชมยินดี เพราะว่าบำเหน็จของท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์ เพราะเขาได้ข่มเหงผู้เผยพระวจนะทั้งหลายที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน ความสุขอย่างยิ่งทุกประการเริ่มต้นด้วยความสุขมีแด่ มันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันว่า แท้จริงมีความสุขอย่างยิ่งกี่ประการ บางคนพูดว่าความสุขอย่างยิ่งมี 7 9 หรือ 10 ประการ แต่ดูจำนวนน่าจะเป็น 8 ประการ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 10 ถึง 12 คนที่ถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย เมื่อพวกเขาจะติเตียนข่มเหง และนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายต่างๆ เป็นความเท็จเพราะเรา ท่านก็เป็นสุข จงชื่นชมยินดีเพราะว่าบำเหน็จของพวกท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์ เพราะพวกเขาข่มเหงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน เป็นความสุขอย่างยิ่งประการหนึ่ง ภาษากรีกที่แปลว่า เป็นสุข หมายถึงความสบายฝ่ายจิตวิญญาณและความเจริญมั่งคั่ง เป็นคำที่หมายถึงความสุขลึกๆฝ่ายจิตวิญญาณ บรรดาผู้ที่ประสบความสุขอย่างยิ่งในส่วนแรก คนยากจน คนโศกเศร้า คนถ่อมตัว คนหิวโหยความชอบธรรม คนเมตตากรุณา คนบริสุทธิ์ คนสร้างสันติ และคนที่ถูกข่มเหง จะได้สัมผัสกับความสุขอย่างยิ่ง ส่วนที่สอง อาณาจักรแห่งสวรรค์ ความสะดวกสบาย การรับมรดกแผ่นดิน เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ได้เห็นพระเจ้าถูกเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้า รับมรดกแผ่นดินสวรรค์ คนที่มีความสุขเข้าส่วนในความรอด และได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้า ได้ประสบการณ์ของสวรรค์ล่วงหน้าก่อน การถอดความอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้ของความสุขอย่างยิ่งทุกประการ เป็นคำเปล่งเสียงอุทานว่า โอ้ ความสุข หรือความสุขของ ความสุขอย่างยิ่งบรรยายลักษณะสิทธิ์ที่เป็นแบบอย่าง และบำเหน็จตอบแทนของเขาทั้งในปัจจุบันและอนาคต คนที่พระเยซูอธิบายในพระธรรมตอนนี้ มีลักษณะคุณสมบัติและการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไป มากกว่าบรรดาผู้ที่ยังคงอยู่นอกแผ่นดิน ตามรูปแบบด้านวรรณกรรม เรายังพบความสุขอย่างยิ่งในพันธสัญญาเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมสดุดีด้วยเช่นกัน เพลงสดุดีบทที่1ข้อ1ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย เพลงสดุดีบทที่34ข้อ8ขอเชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐ และคนที่ลี้ภัยในพระองค์ก็เป็นสุข สดุดีบทที่65ข้อ4สุขจริงหนอ ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและนำมาใกล้ ให้พำนักอยู่ในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอิบด้วยความดี แห่งพระนิเวศของพระองค์ คือพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ สดุดีบทที่128ข้อ1ทุกคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินในบรรคาของพระองค์ ความสุขอย่างยิ่งพบได้ในที่อื่นๆ ในพันธสัญญาใหม่ ยอห์นบทที่20ข้อ29พระเยซูตรัสกับเขาว่า เพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ ผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข ยอห์นบทที่14ข้อ22ยูดาสมิใช่อิสคาริโอตทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าเหตุใดพระองค์จึงจะสำแดงพระองค์แก่พวกข้าพระองค์ แต่ไม่ทรงสำแดงแก่โลก ยากอบบทที่1ข้อ12คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ วิวรณ์บทที่14ข้อ13และข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงจากสวรรค์สั่งว่า จงเขียนไว้เถิดว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปคนทั้งหลายที่ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นสุข และพระวิญญาณตรัสว่าจริงอย่างนั้น เขาได้หยุดพักจากการงานของเขา เพราะการงานที่เขาได้กระทำนั้นจะติดตามเขาไป แล้วเราจะมาดูตอนต่อไปว่า อะไรคือความสุขที่แท้จริงของคริสเตียน หากมีคำถาม หรือมีตรงไหนที่ต้องการการอธิบายเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ หรือจะทักถามในเพจก็ได้นะคะ และพบกันใหม่ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ